และนี่คือรถที่มันไม่ได้ผลิตอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ GT4 Body มันก็คือ Cayman เจ็ดหนึ่งแปด นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นรถ NA ที่เลิกผลิตไปแล้ว เพราะว่าตัวนี้น่าจะมีแค่ GT4 RS นะครับ คันนี้เป็นรถ Body Cayman ที่ Track Focus มาก ๆ นะครับ ราคาย่อมเยาไม่ข้าม สิบสาม ล้านนะ เป็นรถที่ไม่ข้าม สิบสาม ล้าน แต่ได้ โอ้โห เครื่องนะครับ เครื่องตัวเดียวกับ GT3 นะครับ แต่ว่า setup มาไม่เหมือนกันนะ วาล์วไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นรถที่นี่ครับ สวยงามมาก ๆ จะไม่เหมือนตัวปกติไม่เหมือน Cayman เลย เพราะว่ากันชนหน้าก็ไม่เหมือนกันนะครับ มีช่องลมข้างหน้าแล้วก็มีนะครับ wing ข้างหลังนะครับ ล้อนี่สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ คันนี้ก็สามารถสเปคเบรกเป็นเซรามิกหรือว่าเหล็กก็ได้ครับแต่คันนี้ได้เบรกไอออนเบรกเหล็กนะ ก็จะมีข้อดีคือขับในเมืองก็สบาย ๆ นะครับ ไม่จึกจักนะครับ ขับง่ายนะครับ maintenance ถูกนะ คันนี้ได้เบาะ bucket seat มาเลยนะครับ ข้างใน สวยมาก ๆ ครับ นี่ bucket คาร์บอนนะครับ Stitching GT4 สีเหลืองนะครับ belt สีเหลืองนะครับ นี่ลำโพงเป็นลำโพง Bose ลำโพง Bose นะครับ ที่จับประตูไว้เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อน้ำหนักเบานะครับ ข้างในครับก็เป็น trim คาร์บอนทั้งหมดนะครับ นี่เกียร์พวงมาลัยนะครับ เป็น Race Tech นะครับ หรือว่า Alcantara ที่เรารู้จักกันนะครับ นี่มีนาฬิกานะครับ สุดยอดมาก ๆ นะครับ คันนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าหายากมาก ๆ แล้วนะ GT4 ไม่ค่อยมีในไทยแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับ สีเหลือง Racing Yellow นะครับ เด่นออกจากถนนเลยก็สามารถมาดูคันนี้ได้นะครับ แล้วก็มาจับจองกันได้ราคาดีอยู่ ไม่ข้าม สิบสาม ล้านคุยได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็มาดูกันได้เลยนะครับ ที่เก็บของมีทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ ซึ่งสุดยอดมาก คันนี้เนี่ย ให้ feeling แบบ track คือดีมาก ๆ เลยเดี๋ยวผมให้ดูเสียงกันดีกว่านะครับ อ่าเสียงเป็นประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์ NA ครับ เพราะมาก ๆ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ GT4 นะครับ เป็นรถที่ขับสนุกแน่นอนนะครับ weight balance ห้าสิบ ห้าสิบ มี aero รอบคันนะครับทำให้การขับขี่นั้นสนุกอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจ GT4 คันนี้ก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็จัดเข้าคอลเลกชันได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ